สวัสดีครับมิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่านทุกๆกลุ่มพบกับฉันอีกเช่นเคยกับคนยุคแปดศูนย์ วิวริมข้างทาง กับ นี่มาแล้ว เอ วาย ครับ ขบวนธรรมดาที่สองศูนย์หนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพ ตอนนี้ก็จะมีขบวน อ่าหนึ่งสี่หนึ่งนะ หัวอุลตร้าแมน ไปครับขึ้นรถ เราจะไปอุบล มีขบวน หนึ่งสี่หนึ่งนะ กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี อ่า ขบวนนี้คนว่างเลยหนึ่งสามเก้านี่แน่น เก้านาฬิกา สามสิบแปดนาที ได้เวลาขบวนที่หนึ่งสี่หนึ่งออกจากสถานีกันทรารมนะ เราจะไปอุบลราชธานีเพื่อไปถ่ายบรรยากาศที่นั่นต่อ เก้านาฬิกา สี่สิบนาทีเราก็ออกจากสถานีกันทรารมนะ เพื่อที่จะไปถ่ายบรรยากาศ ที่ อุบลราชธานี ในการเดินทางครั้งนี้สมบุกสมบันมากครับ ทั้งฉันและก็ น้องชาย เราไม่หวั่นแม้หวั่นมาม่า รอบนี้จัดหนักจัดเต็มครับ จัดหนักจัดเต็ม เพื่อสหาย อ่าโดยเฉพาะ นี่ก็เป็นอ่าบรรยากาศนะ บรรยากาศบนขบวนที่ สามสี่หนึ่งเออขออภัยขบวนที่หนึ่งสี่หนึ่ง โอ้ อากาศร้อนน่าดูเลย โอ้ โล่งโจ้งเลยสหาย เออขบวนหนึ่งสามเก้านะที่ฉันมานะเต็มนะ แต่พอมาหนึ่งสี่หนึ่งนี่โอ้โห โล่งแทบจะตีลังกานอนกันเลยทีเดียว ท้องทุ่งนาแห่งอีสานใต้ อันนี้ก็คือไก่ย่างกันทรารมนะ เราซื้อไก่ไปกินที่อุบล บรรยากาศที่ ร้อนอบอ้าวสักหน่อย แต่แต่เนื่องด้วยเราเดินทางสมบุกสมบัน ถ่ายทำคลิป ทุกๆสถานี เอามาให้สหายได้ชม เพื่อความเพลิดเพลินและความสุข ที่หาได้นะ
ห้วยขยุง ที่นี้สถานีห้วยขยุง ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสี่หนึ่ง
เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ขบวนรถเร็วที่หนึ่งสี่หนึ่งเข้าสถานีห้วยขยุง
ปลายทางสถานีอุบลราชธานีครับ
นี่สถานีห้วยขยุง น่าจะจอด รอเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาที เรายังอยู่กับขบวนรถเร็วที่หนึ่งสี่หนึ่ง กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี สิบนาฬิกา ตอนนี้ ขบวนที่หนึ่งสี่หนึ่งออกจาก สถานีห้วยขยุง แล้วก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ สถานี ปลายทางอุบลราชธานีนะ บรรยากาศค่อนข้าง ร้อนนะ บรรยากาศ ร้อนมากเลยทีเดียว แถวทางอีสาน โอ้ ขนาด ในนานี่หญ้าแทบจะไม่เห็นเลยนะ แห้งแล้ง นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศขบวนรถเร็วที่หนึ่งสี่หนึ่ง กรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางอุบลราชธานี หยิบยกนำมาให้สหายได้ชมกันครับ แทบจะไม่มีหญ้าเลย สีน้ำตาลเลยหญ้า มากที่นี่ นำขบวนโดยหัวอุลตร้าแมนนะแต่ไม่ทราบหมายเลข ดูไม่ทันเมื่อสักครู่ ก็ใกล้จะถึงอุบลแล้ว อาบน้ำอาบท่า แล้วเดี๋ยวเราก็กินข้าวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราก็ นั่งขบวน ธรรมดาไปที่ศรีสรภูมิ เพื่อไปส่องรถไฟกันที่นั่นครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับ กับขบวนที่หนึ่งสี่ศูนย์ในค่ำคืนนี้ครับ ถือก็ถือ โอกาส ปิดคลิปที่ศรีสรภูมิ ถือว่าเราเดินทางกันมา ประมาณสามวันกันเต็มๆ แล้วเราเอ่อเรายังมีที่ อยุธยาด้วยนะอยุธยา ครึ่งวันแล้วก็ไปที่นครปฐมอีกครึ่งวัน หลังจากนั้น เราก็กลับ ขบวนด่วนที่แปดห้าสู่นครศรีธรรมราชต่อไปครับ สิบนาฬิกา เก้านาที ขบวนรถแอโรเร็วที่หนึ่งสี่หนึ่ง เข้า สถานี อุบลราชธานีนะ ก็เป็นภาพบรรยากาศ นำให้สหายได้ชมกัน อุบลราชธานี อ่า อุบลราชธานีแล้วนะ สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาที โอ้ผู้โดยสาร เพียบเลย ไปครับลงรถ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีอุบลราชธานีนะ อ่า รถเพิ่งเอาไปอ่าเทียบท่าใน อ่าชานชาลานอกนะ เมื่อสักครู่ อันนี้ก็จะเป็นอ่าพนักงาน อ่าคอยฉีดน้ำ ทำความสะอาดอยู่นะ เพราะว่าเที่ยวหนึ่งก็ทำความสะอาดทั้งไปทั้งทั้งกลับ น้ำแรงกันเลยทีเดียว คนหนึ่งฉีดคนหนึ่งถูและอีกคนหนึ่งฉีดตามหลัง บรรยากาศสถานีอุบลราชธานีนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันต่อไป ตอนนี้เราอยู่ที่ ขบวนธรรมดาที่สี่สองหกนะ อากาศร้อนเลย เดี๋ยวเราจะไปที่ศรีขอรภูมิกัน
ค่ะโปรดทราบค่ะ สถานีห้วยพยุงสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่อ่า สี่ศูนย์หกนะ อุบลราชธานี นครราชสีมา ส่วนนั่นก็น่าจะเป็นสี่ศูนย์เจ็ด อ้าว นะสีสรภูมิ โอ้อากาศร้อนมากเลย โอ้ ดูดิดูผู้คนนี่ <laughs> ก็ไม่ไหวกันแล้วอ่ะ โอ้ ร้อนมากครับร้อน โอ้ลูกนงลูกเนนนี่มันต้องดูเลย
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีขอ
ไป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 
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วย
โอ้โคตรร้อนเลย สรภูมิกับบรรยากาศร้อนๆ ออกแล้วนะ โอ้เห็นเขาบอกว่าสี่สิบสององศาเนี่ยร้อนโอ้โห ร้อนมากเลย กล่องเกิงนี้ไม่ต้องถ่ายเลยนะอดดูวิวเลยสหายเรา อดดูวิว สี่ศูนย์หกเลย มันถ่ายไม่ได้สหายเอ้ยมันร้อน เนี่ยได้เท่าที่เอาได้ ไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันต่อนะช่วงเย็นๆนะ